กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมูอีกแล้วกับรายการทำไปเพื่อ EP ที่ 46 แล้วครับผม ต้องบอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมเนี่ยเน้นเป็นทางรีวิวซะมากกว่านะครับผมแล้วก็บอกได้เลยว่ากิจกรรมเซิร์ฟนี้คุ้มมากๆครับผมบอกเลยว่าไม่มีเซิร์ฟไหนเนี่ยคุ้มเท่าเซิร์ฟอินโดแล้วสำหรับกิจกรรม Assassin's Creed นั่นเองนะครับผมสำหรับการ collab นะฮะต้องบอกเลยว่าจะคุ้มสักแค่ไหนไปดูกันเองครับผมเพราะว่าพูดไปอาจจะไม่เชื่อไปเลย
ไอสัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ เริ่มกันเลยครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่เซิร์ฟอินเดียนะครับเดี๋ยวอันดับแรกรับของฟรีกันก่อนนะครับมีอะไรให้เป็นฟรีไหมเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเหมือนแวบๆเป็นชุดผู้หญิงปะ แต่ว่าชุดผู้หญิงเราต้องทำ quest ใช่ไหมครับ Assassin's Creed ใช่ไหมเนี่ยเหมือนจะต้องทำ quest ใช่ปะใช่ปะ ซึ่งเราก็น่าจะยังไม่ทำนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีอะไรให้รับฟรีบ้างนะครับอันดับแรกเนี่ยเป็นทางด้านของตัว knife นะครับหรือว่าเป็นตัวมีดนั่นเอง นะครับซึ่งตัวมีดเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันเป็นเหมือนพวก เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นมีดหัวตัดถูกป่ะจริงๆแล้วมันเป็นมีดเอาไว้ปาเวลาที่เราได้ kill เนี่ยมันจะขึ้นชื่อนะครับมันจะขึ้นชื่อด้วยก็รับฟรีไป กดใช้ไปด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเป็นท่าทางนะครับ ตัวนี้เติม500รับฟรีเหมือนกันนะครับปึ๊บ เรียบร้อยมีอะไรให้รับฟรีอีกเปล่าไม่มีแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาทำการสุ่มนี่เลยครับ ทุกคน ไม่ใช่ปืนนะครับแต่คือของรางวัลที่อยู่ในกล่องเว้ย คือต้องบอกว่าเป็นกล่องสุ่ม Diamond Royale ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคุ้มกว่าทุกเซิร์ฟที่ผมสุ่มมานะครับเพราะว่าอันดับแรกเนี่ยผมได้ไปสุ่ม skin นี้มาแล้วนะครับ skin นี้เนี่ยเป็น skin AWM นะครับซึ่งผมเนี่ยได้ทำการสุ่มมาแล้วในเซิร์ฟสิงคโปร์ถูกไหมตัวหมัดนะครับผมหมัดตัว dagger เนี่ยผมก็ได้สุ่มมาแล้วนะครับในเซิร์ฟสิงคโปร์เช่นเดียวกันซึ่งมันแยกกิจกรรมกันเว้ยแล้วก็ยังมีชุด นะฮะ ซึ่งตัวชุดในเซตของ Assassin's Creed นี่ครับผม ตัว Forsaken เนี่ยมันก็เป็นกิจกรรมแยกเหมือนกันซึ่งในเซิร์ฟไทยเนี่ยมีให้สุ่มแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นการสุ่มแบบเดี่ยวนะครับแต่ในเซิร์ฟอินเดียเว้ยฉีกกฎของการสุ่มนะครับเอาทุกอย่างมารวมในตู้เดียวไปเลยฮะ เอ๊ะโอ้โหต้องบอกเลยว่าน่าจะคุ้มนะครับน่าจะเป็นการสุ่มที่คุ้มค่าสำหรับผมเหมือนกันนะครับผมเติมไปแค่ 2,000 บาทครับน้องๆแต่ได้มาถึง 16,000 เพชรอะคิดว่าเยอะปะล่ะ เอาคิดว่าเยอะปะล่ะก็เข้าไปที่ BSK Shop ดีครับก็ถ้าอยากเติมเพชรและได้แบบเพชรเยอะขนาดนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่แล้วแต่วันนะครับ ซึ่งในเซิร์ฟไทยตอนนี้เนี่ยมีแค่อย่างเดียวนะครับแล้วกิจกรรมเนี่ยเขาแยกด้วยนะครับผมก็เลยตาดีนะครับมาเจอเซิร์ฟอินเดียเว้ยมันหยิบ4อย่างของ Assassin's Creed มาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนพก Desert Eagle นะครับ AWM ตัวหมัด dagger นะครับรวมถึงชุดเซตใหม่ Forsaken นั่นเองนะครับผม เป็นไง จบไหม จบในที่เดียวครับผมไม่ต้องแยกกิจกรรมให้เสียเวลาครับ <laughs> เป็นไง ทีเดียวจบนะครับผมวันนี้เนี่ยก็เลยมีมา 16,981 เพชรครับผมใครที่อยากจะเติมเงินนะครับสามารถไปติดต่อได้ที่ BSK Shop นะครับเอ้ยเดี๋ยว มีโปรโมทเลยตอนนี้เนี่ยใครที่กำลังมองหามือถือนะครับผมราคาถูกเนี่ยที่เอาไว้เล่นเกมมือถือ Free Fire ก็ว่ากันไปนะครับก็ รอติดตามได้ที่ BSK Shop เหมือนกันนะครับก็จะมีมือถือมาขายด้วยนะครับเป็นไงกูขายมือถือด้วยเดี๋ยวนี้ ขายมือถือเฉยเลยอะ เริ่มสุ่มกันเลย เอาแบบเซิร์ฟก่อนไหมแปลงเป็นสูตรมาเป็นสูตรเฮ้ยเดี๋ยวลืมบอกมันสามารถเอามาแลกได้ด้วยครับเผื่อบางคนอาจจะมองว่าพี่มันเกลือหรือเปล่ามันจะเกลือไหมนี่มันสามารถเอาโทเค็นมาแลกฟรีได้เหมือนกันนี่ครับ สามารถเอาโทเค็นมาแลกฟรีได้ด้วยนะ40โทเค็นนะครับอย่างละ40โทเค็นหมดเลยนะครับผมสุ่มกันเลยดีกว่า ปั๊บดอกแรกอย่าบอกนะว่าได้อะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทีเดียว ทีเดียวเฮ้ย เฮ้ยในคลิปกูจะจบเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ย อะไรอะฮัลโหล เฮ้ยยังไม่หมด โอ้โหกระทะโอ้ก็ยังดีกูก็ยังได้กระทะเพราะว่าเซิร์ฟนี้ผมยังไม่มีกระทะไง อุ้ยเกินไปหรือเปล่า แล้วยังไม่พอทุกคนสังเกตป้าผมได้โทเค็นมาอีกบึมเลยครับผมได้โทเค็นมา11แล้วอะเดี๋ยวก่อนนะแล้วกูจะเติมทำไมตั้ง 2,000 บาทวะเนี่ย ผมเติม500ก็ออกหมดแล้วป่ะ ผมว่าผมเติมเงินแค่500ผมก็น่าจะได้ครบแล้วนะดอกที่2ไปครับ สีทองมาแน่ๆเอาไม่มาว่ะ อุ้ยโทเค็นยับไม่เป็นไรได้โทเค็นเยอะทุกคนสังเกตดูนะนี่โทเค็นเยอะนะ ถือว่าคุ้มอ่ะผมพูดเลยคุ้ม ได้เท่าไหร่ละโทเค็น27แล้วอ่ะนี่ขนาดว่าผมสุ่มเกลือนะนี่ขนาดว่าสุ่มเกลือนะ มาอีกแล้วไปครับต่อ แลกได้ยังแลกได้อย่างหนึ่งแล้วอ่ะมึงคิดว่าไงอ่ะแต่ว่ามันจะต้องใช้ทั้งหมด120นะครับผมจะเปิดไปเรื่อยๆก่อนจนกว่ามันจะได้ของเผื่อบางทีเราแลกไปแล้วมันได้ซ้ำไงใช่ปะ ไปครับต่อ เปิดไปเรื่อยครับ ปั๊บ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 ไม่มีสีทองไม่เป็นไรไปครับให้ไม่ได้120ครับถ้ามันไม่ออกก็คือเราก็จะได้แลกของอยู่ดี เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ Desert Eagle ครับทุกคนเอาว่ะเหมือนผมบอกไงเห็นไหมดีแล้วที่เรายังไม่แลกด้วยเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้ของฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรามี99ทุกคนก็ครบนี่แลก2อย่าง AW ครับ AW ครับ ได้ AW ด้วยก็ใช้ แล้วก็แลกชุดด้วย เป็นไง เป็นไง ก็ครบแล้วนี่คุ้มเกิน เฮ้ย คุ้มเกินไปหรือเปล่า เท่าไหร่นะทุกคน 6,800 ป่ะ 50,000 18,000 ป่ะอุ้ย 3,800 เพชรเฮ้ยอะไรอ่ะ 3,800 เพชรแต่ได้ของมา4ชิ้นน่ะทุกคนเอ้าผมถามจริง ได้หรือเปล่าอ่ะได้หรือเปล่า เนี่ยเอาได้กระทะมาอีกหนึ่งด้วยนะได้หมัดมาด้วย อ่ะ เดี๋ยวยังไม่หมด ผมขออนุญาตใส่ปืนด้วยปืน snipe ใส่ยัง snipe ใส่แล้วแต่ว่าผมจะโชว์หมัด อ่ะครบแล้ว คลิปสั้นเกินไปเปล่าวะ แล้วทุกคนแล้วสำหรับใครที่ถามนะครับสำหรับ status ปืนเนี่ย status ปืนสำหรับ AW เนี่ยครับผมอยู่ใส่นอกบานี่AW นะครับ status ปืนของเขาเนี่ยคือ damage 2เจาะเกราะ1นะครับ ก็เป็น AW ที่ดีที่สุดแล้วเท่าที่ผมแนะนำนะครับณตอนนี้นะณตอนนี้นะครับเพราะว่ามันยิงแรง2ก็คือถ้าไม่นับ ถ้านับรวมเกราะดีกว่าถ้านับรวมเกราะเนี่ยเราจะยิง damage อยู่ที่165นะครับแต่ถ้าไม่มีเกราะเลยเนี่ยจะยิงอยู่ทั้งหมดประมาณ damage 330ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วยังมีเจาะเกราะ1ด้วยนะครับส่วน status ที่โดน nerf ไปเนี่ยคือ movement speed ครับก็คือถือปืนแล้ววิ่งนะครับซึ่งปกติคนเราก็ไม่ใช้อยู่แล้วถูกป่ะถือปืนวิ่งก็ถือว่าเป็น AW ที่ดี มากๆนะจ๊ะนี่ประมาณนี้นี่ครับผมสำหรับเวลาการถือนะ สวยอะ่ะ โดยรวมสวยเลยนะครับผมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปในเซิร์ฟเวียดนาม เพราะว่าคลิปมันสั้นเกินไป เรากลับมาในเซิร์ฟเวียดนามครับเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยวันนี้ก็มีชุดมาให้เราสุ่มเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมก็จะสุ่ม assassin เหมือนกันนะครับรวมถึงมันจะมีท่าทางกับดาบกับนู่นกับนี่นะซึ่งจริงๆแล้วกระเป๋าดาบอะไรผมมีหมดแล้วผมก็น่าจะเอาท่าทางของพี่แกนะครับแล้วก็กดปุ๊บ มา อันนี้จะเป็นของในส่วนของเซิร์ฟเวียดนามนะครับผมไปครับ ดึงหนึ่งดอก อ้าว เอาสุ่มต่อใช่ไหมกดนี้ปุ๊บ ตุ๊ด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  ตุ๊ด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  แล้วก็เก้า ปึ๊บ เหลือสองอย่าง ยังไงก็ได้ยังไงก็เหมาตู้แหละกูดูจากทรงแล้ว 699 เพชรครับผมสำหรับเซิร์ฟเวียดนามเหมาตู้ไปครับกับกิจกรรมนี้นี่ครับผมก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ถือว่ามันแพงปะผมไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้ว่ามันแพงหรือเปล่าแต่ว่าเราเอามาแล้วนะครับเพราะว่าเราสุ่มมาแล้วไงตรงนู้น มาดูต่อ ในส่วนของมังกรเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ทำคลิปสุ่มไปแล้วเนาะทุกคนแต่ว่า ไหนๆก็มาแล้วก็อยากจะสุ่มเหมือนกันนะแต่ว่าผมจะเก็บเพชรเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ นี่เลย นี่เลย กล่องนะครับ ผมอยากจะได้ชุดนี้ก่อนนะครับนั่นก็คือเป็นชุด EVO นะครับผม ผมอยากได้สีเขียวจริงๆแล้วก็อยากได้ทั้งเซตแหละนะครับแต่ว่ามันก็มีสำหรับคนที่เกลือนะครับก็สามารถเอาโทเค็นเนี่ยมาแลกเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ชุดนี้ด้วยนะครับที่ผมยังไม่มีนะเป็นชุดหนึ่งที่ผมชอบใส่เสื้อเขามากๆนะครับมันก็จะมีทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยรวมอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวียดนาม ส่วนตัวนี้เนี่ยผมมีแล้ว3อย่างนะครับซึ่งเรายังขาด1 2นะครับ2ตัวนี้ที่เรายังไม่มีนะครับก็ จริงๆไม่ได้อยากได้นะครับเพราะว่าผมก็มีหัวขาวอยู่แล้วถูกไหมปาครับสุ่มเลย เอาแบบลดราคาไหมเดี๋ยวดูก่อนผมจำได้ว่าเหมือนผมเนี่ยจะมีบัตรอยู่ไหมเดี๋ยวเราซื้อบัตรก่อนไหมบัตรลดราคานี่มันมีให้ลดอยู่ใบหนึ่ง ใบหนึ่ง <laughs> ใบหนึ่งก็ยังเอาด้วยดีกว่าไม่มีให้ลดนะแล้วก็มานี่ปึ๊บใช้ 3,000 ถึงจะลด600ถูกไหม แต่มันใช้ไม่ถึง 3,000 น่ะกูจะลด600ได้ไงวะ เฮ้ยมันใช้ไม่ถึง 3,000 นะใช้900แล้วกันน่ะ900ใช่ป่ะ ซื้อมา สุ่มเลยครับไป เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยออกหน่อยได้เปล่าไปโอ้โหเสื้อแพนด้าไปเอ้ยโอ้โหจบละเยี่ยความสุขกูจบเร็วชิบหายเลยแล้วได้โทเค็นมา71ครับไปต่ออ่ะรอบนี้41กล่องบ้างไป โอ้โหเชื่ออะไรเนี่ยฮัลโหล อุ้ยเกินไปหรือเปล่าไม่มีโผล่มาเลยเหรอสักสีนึงอ่ะเอาอีกรอบหนึ่ง41กล่องเฮ้ยเดี๋ยวต้องมีลดราคาลดราคาหมดแล้วอ่ะเอาเท่านี้แหละไปบึ้มบึ้ม โอ้โห เค็มเค็มมากเค็มมากๆแรก เฮ้ยหงุดหงิดว่ะ กูสาห์ดีใจกับเซิร์ฟอินเดียกูต้องมาเสียใจในเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยนะ โอ้โห ได้มาครับผม1ชุด โอ้โห เปลี่ยนบ้างดีกว่าวะมา ไป เหมือนกันเป๊ะ แต่มันแลกได้ว่ะเฮ้ยโอ้โหถือว่าคุ้มกว่าเยอะ อย่างน้อยก็ได้มาชุดหนึ่ง อย่างน้อยก็ได้มาครับผมสำหรับฮิตแมนครับผมโอ้ยชื่อเป็นเท่จังวะ อ่ะได้มาชุดหนึ่งสำหรับตัวนี้ครับอ่ะได้มาหนึ่งละแต่ว่าผมอยากได้ตัวหนึ่งอ่ะผมอยากได้ม้าลายอ่ะ ผมชอบรองเท้าม้าลายไงความหมายแต่ม้าลายมันโอ้โห129แต่ถามว่าเราจะสุ่มไหมสุ่มเราจะสุ่มนะครับแล้วก็เสื้อผู้หญิงตัวนี้ก็อยากได้นะจริงๆแล้วอ่ะทำไมกูอยากได้เยอะจังวะเอาตัวนี้แล้วกันขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งไป นิ่งกิ๊บเหมือนกูฉายภาพซ้ำอ่ะตอนเนี้ย <laughs> เฮ้ยแต่ได้แล้วจะได้ละอีก10กล่องพอ เป๊ะ มาลาย ได้ไปมาลายมีอะไรอีกเปล่าเซิร์ฟนี้น่าจะครบแล้วมั้งเหลือเพชรไว้ดีกว่านะครับเพราะว่านอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่เราอยากจะได้และ XM8 เนี่ยคือเราก็มีตัว EVO อยู่แล้วถูกป่ะเราก็มี EVO อยู่แล้วแต่ตัวมังกรโง่เนี่ยผมสุ่มไปแล้วไงวันนี้ก็ลงคลิปไปแล้วนะครับใครยังไม่ดูคลิปก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับใน YouTube นะน่าจะไม่สุ่มนะครับสำหรับมังกรโง่นะครับผมเดี๋ยวผมไปดูเซิร์ฟอื่นบ้างเผื่อมีอะไรอัปเดตนะครับ เซิร์ฟบราซิลแล้วกันเซิร์ฟ Assassin ตัวชุด Assassin นี้เราก็สุ่มมาแล้วนะครับเนี่ยชุดนี้เราก็สุ่มมาแล้วด้วยนะนี่เราสุ่มแบบในเซตของ Assassin นี่มาหลายตัวแล้วนะเซิร์ฟนี้ก็ถือว่ารวมเหมือนกันนะก็มีหมัดแล้วก็มีชุดอยู่ในกิจกรรมเดียวกันนะครับ หลายๆเซิร์ฟเนี่ยผมดูแล้วเขาก็รวมกันหมดนะอุ้ยชุดอะไรอ่ะชุดอะไรอ่ะ เหมือนชุดย้อมแมวเลยว่ะ ทุกคนมันคือชุดย้อมแมวป่ะ อ๋อมันเป็นเซตใหม่เลยครับอ๋อชุดใหม่นะเนี่ยเป็นเหมือนแบบขนมอะมีเบอร์เกอร์มี ice wall ด้วย ice wall เป็นเบอร์เกอร์มาเลยอะแต่ไกล ว่ะก็ได้อยู่ละมั้งเนี่ย ice wall นะครับอุ้ย ice wall เป็น ใช่ ice wall แบบน่ากินจัดอะทุกคน ice wall โคตรน่ากินอะแล้วก็มีกระเป๋านะครับกระเป๋านี่มาเป็นฮอนดอกเลยนะครับ น่าสนใจน่าสนใจ เซิร์ฟนี้ก็มีของอัปเดตนะครับก็ถือว่าดีถือว่าสวยอยู่เมื่อกี้นะครับสำหรับไอวอล ไปดูเซิร์ฟอื่นบ้างมีอะไรอัปเดตอีกบ้าง เอาเป็นเซิร์ฟบราซิลไปแล้วใช่ป่ะเอาอเมริกาเซิร์ฟอเมริการู้สึกว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราสุ่ม Assassin ไปนะครับคือชุดนี้นี่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้นั่นไง นะครับ
Time to slice and dice.
เราสุ่มมาแล้วนะครับสำหรับเซิร์ ฟอเมริกา
Time to slice and dice.
นะครับก็ถือว่า สวย
Time to slice.
นะครับก็ถือว่าสวย สวยอยู่ ก็ขึ้นอยู่ว่าคนจะชอบด้วยแหละเพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะผมเป็นคนที่เล่นเกม Assassin's Creed อยู่แล้วนะครับผมก็เลยชอบชุดมันอยู่แล้วแต่ใครที่อาจจะไม่ได้เคยเล่นเกมของพี่แกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบชุดเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าตัวชุดเนี่ยมันไม่ได้เป็นการแต่งตัวของยุคนี้อ่ะเข้าใจใช่ไหมถ้าใครเคยเล่นเกมอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบยุคเก่าที่แบบเหมือนเป็นแบบมันเป็นแบบว่าเหมือนโจรยุคเก่าอ่ะนะครับเขาจะแต่งตัวประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เคยเล่นเกมพี่แกนะน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับเซิร์ฟอเมริกานะครับ หมดละนอกนั้นก็ไม่มีอะไรอัปเดตแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วก็ครบเซตหมดแล้วถูกปะมันอยู่ในกิจกรรมเดียวอ่ะ คือมันไม่มีเซิร์ฟไหนที่คุ้มขนาดนี้แล้วนะครับอันนี้คือในกิจกรรม Assassin's Creed นะมีเซิร์ฟเนี้ยคุ้มที่สุดแล้วเพราะว่าในไทยเนี่ยก็มีแค่ชุดนี้แยกกิจกรรมเซิร์ฟสิงคโปร์ก็มีหมัดตัวเนี้ยแยกกิจกรรม AW ก็แยกกิจกรรมใช่ป่ะ ก็คือมีเซิร์ฟอินเดียเนี่ยที่คุ้มที่สุดแล้วก็คือกิจกรรมเดียวสุ่มครบเลยนะครับในราคาแค่ 3,000 เพชรเท่านั้นเองถูกมาก ถูกมากอันนี้ถูกมากจริง แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู